สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาว สภาแห่งชาติลาวเสนอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแก้ปัญหาค่าครองชีพดึงแรงงานกลับประเทศ ปัจจุบันประเทศลาวกำลังถูกปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าอย่างหนัก เงินเฟ้อค่าแรงต่ำค่าครองชีพสูงกว่ารายได้ แรงงานลาวหนีออกไปทำงานในประเทศไทยจนภาคธุรกิจในลาวต้องขาดแคลนแรงงาน สภาแห่งชาติลาวเสนอให้มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนจาก 1,300,000 กีบเป็น 2 ล้านกีบหรือประมาณ 4,000 บาท ซึ่งจะทำให้รายได้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้แรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยกลับมาทำงานในประเทศ จากแฟนเพจโจเซฟอัครวงศ์ก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ ความหมายของการขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำมันได้แค่เฉพาะพนักงานรัฐกรของหน่วยงานภาครัฐ หรือได้กันทั้งหมดทั้งพนักงานเอกชนและพนักงานรัฐกร จะทำอะไรก็ให้มันเสมอภาคอย่าเอาแต่พวกพ้องนะ ท่านต่อไปครับ ไม่ต้องการให้ปรับเงินเดือนขั้นต่ำขึ้น แต่ต้องการให้ราคาสินค้าถูกลง แนะนำเอางบประมาณที่จะเพิ่มเงินเดือนมาแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงจะดีกว่า ต่อให้ขึ้นเป็น 3 ล้านกีบก็ไม่พอเพราะค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวัน ท่านต่อไปครับ คิดว่าปรับขึ้น 3 เท่าของเงินเดือนขั้นต่ำณปัจจุบันน่าจะเหมาะสมกว่า เพราะปัญหาอยู่ที่รายได้น้อยกว่ารายจ่ายเกือบ 3 เท่า เมื่อมีรายได้ที่สูงขึ้นแล้วค่อยไปควบคุมราคาสินค้าให้มันสมดุลกับรายจ่าย ท่านต่อไปครับ ปรับเงินเดือนขั้นต่ำขึ้นเท่าไหร่รัฐบาลก็เก็บภาษีคืนเท่านั้น เช่นภาษีนำเข้าและภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าจะแก้ปัญหาให้มันยั่งยืน รัฐบาลควรสนับสนุนให้มีการผลิตสินค้าใช้เองภายในประเทศลดการนำเข้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า สาเหตุที่ทำให้เงินกีบเฟ้อเพราะประเทศลาวขาดดุลการค้าระหว่างประเทศนำเข้ามากกว่าส่งออกรายได้น้อยกว่ารายจ่าย ถ้าผลิตสินค้าใช้เองภายในประเทศถึงแม้จะส่งออกไม่ได้แต่ก็ลดการนำเข้าได้ ท่านต่อไปครับ ถ้าปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้จริงมันจะดีมาก เมื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อไม่ได้ก็ต้องมาแก้ที่รายได้ เงินเดือนต้องให้มันสมดุลกับค่าครองชีพทำเหมือนประเทศเกาหลีใต้เมื่อสินค้าแพงเงินเดือนก็ต้องสูงขึ้นมันถึงจะอยู่รอด ท่านต่อไปครับทำไมรัฐบาลแก้ปัญหาที่ปลายเหตุปรับค่าแรงขึ้นแบบนี้เหมือนผลักภาระให้ผู้ประกอบการ เมื่อผู้ประกอบการมีต้นทุนค่าจ้างแรงงานสูงขึ้น พวกเขาก็จะหาเรื่องขึ้นราคาสินค้าและบริการตามไปด้วย ท่านต่อไปครับ ต่อให้ประชาชนมีรายได้ต่อเดือน 8 ล้านกีบก็ไม่พอกับค่าครองชีพที่สูงเสียดฟ้าขนาดนี้ แทนที่จะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้สูงเกินความเป็นจริง ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ ท่านต่อไปครับ จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเดือนละ 2 ล้านกีบประมาณเกือบ 4,000 บาท ไปดูราคาเฝอขั้นต่ำหรือยังตอนนี้ชามละ 50,000 กีบหรือประมาณ 90 กว่าบาท รัฐบาลควรทำควบคู่กับการขึ้นค่าแรงคือการควบคุมราคาสินค้าให้มันสมดุล จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยต้องควบคุมราคาสินค้าให้มันนิ่งก่อนจากนั้นก็ปรับค่าแรงขั้นต่ำให้มันสมดุลและเหมาะสม เพราะถ้าปรับค่าแรงขึ้นก่อนเดี๋ยวสินค้าก็ขึ้นตามอยู่ดี สุดท้ายแล้วเงินกีบก็ไม่ต่างอะไรกับเศษกระดาษ ท่านต่อไปครับ ฉันทำงานอยู่เวียงจันทร์ค่าเช่าห้อง 700,000 กีบ ค่าไฟฟ้า 400,000 กีบ ค่าน้ำ 100,000 กีบ ค่าเติมน้ำมันรถไปทำงาน 300,000 กีบ แค่นี้ก็ 1,500,000 กีบแล้ว เงินเดือน 2 ล้านกีบต่อให้กินมาม่าทั้งเดือนก็ไม่พอ ท่านต่อไปครับ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนจาก 1,300,000 กีบเป็น 2 ล้านกีบก็ขึ้นประมาณ 50% แต่ราคาสินค้าขึ้นมากกว่า 100% ถามรัฐบาลฉลาดส่องใสเอาสมองส่วนไหนคิดทำไมไม่ขึ้นให้มันสมดุลกัน ท่านต่อไปครับ ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนแค่นี้อย่าหวังว่าแรงงานลาวจะกลับประเทศ แรงงานลาวในประเทศไทยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายยังเหลือเงินเก็บ ส่วนแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศต่อให้ได้ 2 ล้านกีบก็ไม่พอกิน ท่านต่อไปครับ ถึงจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเดือนละ 2 ล้านกีบหรือประมาณเกือบ 4,000 บาท ก็ยังได้ไม่ถึงครึ่งค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนในประเทศไทย แถมค่าครองชีพในลาวก็ยังสูงกว่าอีกด้วย แล้วคิดว่าแรงงานลาวจะกลับไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ฉันทำงานอยู่ในประเทศไทยบอกเลยว่าไม่กลับไปทำงานในประเทศลาวแน่นอน ต่อให้ขึ้นเป็น 3 ล้านกีบต่อเดือนหรือประมาณ 5,000 กว่าบาทก็ไม่พอยาไส้ เพราะค่าครองชีพในประเทศลาวยังจะสูงขึ้นได้มากกว่านี้อีก ท่านต่อไปครับ ต่อให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนเท่ากับประเทศไทยก็คิดหนักถ้าจะกลับไปทำงานในประเทศลาว เพราะค่าครองชีพในลาวมันสูงน่ากลัวเหลือเกิน แถมมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ใครจะกลับก็กลับฉันไม่กลับ ท่านต่อไปครับ ทำไมรัฐบาลฉลาดส่องใสคิดช้าจังว่าต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้มันสมดุลกับค่าครองชีพ รู้ไหมตอนนี้แรงงานลาวหนีไปทำงานในประเทศไทยเกือบจะหมดประเทศแล้ว ขึ้นแค่ 2 ล้านกีบอย่าหวังว่าพวกเขาจะกลับมา ท่านต่อไปครับ ค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือน 2 ล้านกีบไม่ได้สร้างแรงจูงใจให้แรงงานลาวที่อยู่นอกประเทศกลับมาหรอกนะ ยิ่งแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทย พวกเขาอยู่ที่นั่นจนคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศของตัวเองไปแล้ว ท่านต่อไปครับ เงินเฟ้อก็พิมพ์เอาใหม่ตามใจชอบค่าครองชีพแพงก็ขึ้นค่าแรงเอาตามใจชอบ อย่างนี้ไม่เรียกว่าแก้ปัญหาแต่เป็นการซ้ำเติมให้ปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิม ควรลดค่าครองชีพด้วยวิธีอื่นจะดีกว่า เช่นสนับสนุนให้มีการผลิตสินค้าใช้เองภายในประเทศ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เรื่องการผลิตสินค้าใช้เองภายในประเทศเพื่อลดการนำเข้า ถ้ารัฐบาลคิดเป็นและทำได้ป่านนี้คงทำไปตั้งนานแล้ว ก็รู้กันอยู่รัฐบาลลาวมาจากถ้ำจะไปรู้เรื่องอะไรกับระบบเศรษฐกิจเบื่อรัฐบาลลาว ท่านต่อไปครับ จะหาเงินเข้าประเทศคิดอะไรไม่ออกก็ขายทรัพยากร จะแก้ปัญหาค่าครองชีพคิดอะไรไม่ออกก็ขึ้นค่าแรง บอกเลยว่าวิธีแก้ปัญหาของรัฐบาลฉลาดส่องใสเด็กประถมก็คิดได้ทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ ท่านต่อไปครับ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อแก้ปัญหาค่าครองชีพหรือพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ดูจะคล้ายกับประเทศเวเนซุเอลาหรือว่าประเทศลาวใกล้จะถึงจุดจบเหมือนประเทศเวเนซุเอลาแล้ว ท่านต่อไปครับ แก้ปัญหาค่าครองชีพสูงด้วยการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำฉันว่ามันไม่ตรงจุดนะ เพราะสาเหตุที่ทำให้ค่าครองชีพสูงเพราะเงินเฟ้อหนักมากกว่า เมื่อก่อนค่าแรงขั้นต่ำก็เท่านี้แต่ทำไมถึงอยู่กันได้ คิดให้ดีขึ้นค่าแรงสินค้าก็ขึ้นราคาด้วย ท่านต่อไปครับ ตราบใดที่รัฐบาลฉลาดส่องใสยังแก้ปัญหาเงินเฟ้อและควบคุมราคาสินค้าไม่ได้ ฉันก็จะขอทำงานอยู่ในประเทศไทยต่อไป ต่อให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือน 5 ล้านกีบก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเงินยังเฟ้อสินค้ายังแพงอยู่ ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ เงินเดือน 2 ล้านกีบกับสภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพในลาวตอนนี้ บอกเลยว่าไม่พออย่างน้อยต้อง 4 ล้านกีบถึงจะอยู่ได้ จะปรับทั้งทีทำไมไม่ปรับให้มันสูงไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาต้องมาปรับอีก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ